สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปันปัน Crazy Cafe นะคะพาทุกคนวาร์ปกันมาอยู่ที่สมุทรสงครามนะคะที่ริมคลองอัมพวาแห่งนี้นี่เองนะคะซึ่งสวยงามมากๆ แล้วก็วันนี้นะเราพากันมาที่อัมพวาศรีคาเฟ่นะคะซึ่งอยู่ที่บริเวณโรงแรมชูชัยบุรีศรีอัมพวานะคะอยู่ติดกับตลาดน้ำอัมพวาไม่ไกลนี่เองนะคะ เพราะฉะนั้นนะที่นี่นะเป็นหนึ่งสถานที่ที่น่าเช็คอินมากๆเลย และก็เป็นสถานที่ที่บอกได้เลยนะว่าเป็นลักษณะแบบโหศิลปะวัฒนธรรมทุกอย่างนะที่เขาสรรสร้างขึ้นมาณบริเวณแห่งนี้นะให้มันเป็นเหมือนกับอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสกันเลยทีเดียว เดี๋ยวตามไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าข้างในมีความสวยงามยังไงกันบ้างค่ะ ตามกันไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะตามปันเข้าไปดูด้านในของอัมพวาศรีคาเฟ่กันดีกว่านะคะ ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่สวยเลิศหรูอลังการมากๆเลยนะคะ ดูสิคะโอ้ยแค่บริเวณทางเข้านี่แบบเหมือนหลุดเข้ามาในเทพนิยายยังไงอย่างนั้นเลย คาเฟ่แห่งนี้นะคะเขาบอกว่าอยู่ภายในโรงแรม ชูชัยบุรีศรีอัมพวาของคุณชูชัยชัยฤทธิเลิศนะคะ เจ้าของร้านเพชรชื่อดังของเมืองไทยนี่เองนะคะ ซึ่งชื่อก็โหยการันตีแล้วว่าไม่ใช่คาเฟ่ธรรมดาทั่วไปนะคะ โหยสุดยอดหรูหราอลังการมากๆ เข้าไปดูด้านในกันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ นี่แค่ด้านหน้านะก็มีความหรูหราอลังการอย่างที่สมชื่ออย่างที่ล่ำลือกันจริงๆเลยค่ะ แชนเดเลียร์สีทองสวยงามมากๆ
ตอนนี้นะคะปันเข้ามาอยู่กันในร้านอัมพวาศรีคาเฟ่กันแล้วนะคะ ซึ่งในร้านนะบรรยากาศดีมากๆเลยจะบอกให้นะซึ่งที่นี่นะเขาก็แต่งร้านออกเป็นแบบ สยามเรเนซองส์นะคะก็คือเป็นสยามเวนิสเรเนซองส์นะคะเป็นลักษณะแบบย้อนยุคในสมัยแบบเหมือนอองมารีอองตัวเนตอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งแบบดูดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นใครที่จะมาที่อัมพวาศรีคาเฟ่นะคะก็ต้องแต่งตัวให้มันแบบว่าเข้ากับบรรยากาศเนาะที่นี่แบบดูหรูหรามากๆนะคะสมกับชื่อของคำว่าอัมพวาศรีคาเฟ่นะคะแล้วที่นี่นะเขาก็มีการแบ่งโซนออกเป็นโซนต่างๆด้วยนะคะซึ่งโซนนะคะเขาก็มีแบ่งเป็นโซน ด้านนอกนะคะซึ่งโซนด้านนอกก็จะติดกับริมคลองอัมพวากันเลยนะคะซึ่งเขาก็ให้เข้ากับธีมของชีวิตดีๆณอัมพวานะแล้วก็เมนู special menu สำหรับวันนี้นะคะก็คือเป็น fruit honey toast นะคะเขามีการแบบว่าเสิร์ฟมาบนจานแบบนี้เลยสวยอลังการมากๆเลยนะคะ นี่เดี๋ยวปันนะจะจัดการกับเมนูทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้านี้เลยแล้วค่ะรับรองว่าถูกใจมากๆแน่ๆเลยล่ะค่ะ และเมนูที่น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับมื้อนี้นะก็คือเป็น fruit honey toast ค่ะเป็นไง เขาเสิร์ฟมาบนจานแบบนี้เลยอะเก๋ไก๋มากๆเลย
โหยชอบมากๆเลยค่ะเมนูนี้นี่เป็นเมนูโปรดของปันเลยนะดูหน้าตาซะก่อนให้ดูกันเต็มๆเลยนะคะ Fruit Honey Toast นะคะโหยเขาให้แบบผลไม้มาแบบเต็มๆแบบเนี้ยโหยแล้วผลไม้แต่ละอย่างนี่คือแบบ แพงๆทั้งนั้นนี่มีน้ำผึ้งด้วยนะคะให้มา เวลาที่เราจะทานนะคะเราก็ต้องราดลงไปแบบนี้ก่อนนะคะจะราดมากราดน้อยก็แล้วแต่เลยค่ะว่าใครจะชอบความหวานระดับไหนนะคะ นี่น่าทานมากค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นทานกันที่ Honey Toast นะคะโหยดูผลไม้แบบเยอะมากอ่ะ นี่ Honey Toast แสนอร่อยค่ะเป็นเมนูขึ้นชื่อของที่นี่เขาด้วยนะคะ
ฟินสุดๆเลยอะค่ะหอมมากๆโอ้โฮสุดยอดแล้วเมนูนี้เป็นเมนูโปรดขึ้นชื่อของปันเลย นี่ สุดยอดค่ะ
Honey Toast ค่ะ อร่อยมากหอมมาก สุดยอดมาก กีวีสักชิ้นนะคะ สุดยอดอ่ะ นี่แล้วเขามีวิปครีมให้ด้วยค่ะวิปครีมอัลมอนด์ วันนี้นี่แบบยอมอ้วนกันเลยทีเดียว สุดยอดมากเลยค่ะ มาที่อัมพวาสีนี้ เมนูหนึ่งที่ห้ามพลาดก็คือ Fruit Honey Toast นะ อร่อยสุดยอดมากๆเลยค่ะ หอมมาก
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่วันนั้นปันสั่งมาค่ะเป็นเมนูเครื่องดื่มเมลอนปั่นค่ะโอ้โฮเขาให้ชิ้นเมลอนมาขนาดนี้อะ สุดแล้วอะหวานมากอร่อยมาก <tsk> สดชื่นมากๆค่ะ และอันนี้ค่ะก็เป็นโกโก้เย็นนะคะนี่ดูวิปครีมซะก่อนเน้นๆโอ้โฮวันนั้นยอมอ้วนกันเลยทีเดียวค่ะอะ ทานแล้วก็ไปเดินย่อยกันดีกว่านะคะไปเดินดูรอบๆร้านนะคะ โอ้โฮมีไอศกรีมให้เราได้เลือกสรรกันด้วยนะคะโอ้โฮน่าทานมาก เข้ามาทางด้านซ้ายนะคะก็จะเป็นโซนจิวเวลรี่ค่ะ นี่เอาไว้ให้เราได้ชมได้เลือกซื้อกันด้วยค่ะและบริเวณนี้นะคะก็เป็นโซนสำหรับนั่งทานอาหารค่ะ และก็มีโซนไวน์นะคะ เป็นไวน์ชั้นเลิศเลยล่ะค่ะ และตอนนี้นะคะ ปันก็ออกมาเดินเล่นนอกร้านนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ตรงริมคลองอัมพวาเลยล่ะค่ะ สวยมากๆ บรรยากาศดีมากๆเลยล่ะค่ะ นี่ บรรยากาศดีก็ทำให้เราสดชื่นสดใสนะคะ นี่เป็นบริเวณที่โซนด้านนอกนะคะ ใครที่อยากจะนั่งติดริมคลองนะคะ ชมคลองไปด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะมานั่งบริเวณนี้ได้ เห็นไหมมีความสุขขนาดไหน นั่งไปร้องเพลงไปด้วยนะคะ ชอบมากๆค่ะที่นี่ และที่นี่นะคะก็ยังมีหอชัยนครานะคะ ที่เราสามารถที่จะมาสักการะเทพเจ้าฮินดูที่ลานศรัทธาที่มีรูปปั้น พระศิวะ พระแม่อุมาเทวี พระพิฆเนศนะคะ ให้เราได้สักการะขอโชคขอลาภตามใจมุ่งหมายกันด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีองค์ศิวลึงหยกประดับเพชรและอัญมณีล้ำค่านะคะ สูง 69 เซนติเมตรนะคะ ที่ให้เราได้สักการะอีกด้วยค่ะ สวยงามงดงามมากๆเลยอะค่ะ องค์พระแม่อุมาเทวีนะคะ แล้วด้านนอกก็ยังมีระฆังเป็นหอระฆังให้เราได้สามารถขึ้นไปเคาะระฆังขอพรในเรื่องของความรักได้ด้วยแหละค่ะ เรียกได้ว่ามาที่นี่นะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราได้ทั้งอิ่มท้องแล้วก็อิ่มใจอิ่มบุญกันด้วย สุดยอดแล้วค่ะที่นี่อัมพวาศรีคาเฟ่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศรอบๆของอัมพวาศรีนะคะที่ปันพาไปดูรอบๆนะมันสุดเจ๋งมากๆเลยที่นี่นะคะที่นี่นี่ติดกับริมคลองอัมพวานะใครนะที่อยากจะมาชิลๆชิคๆนะในบรรยากาศเย็นๆสบายแบบนี้นะคะก็สามารถมากันได้นะคะอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะคะอัมพวาศรีนะคะที่นี่ที่ชีวิตดีๆริมคลองอัมพวาค่ะแล้วก็ครั้งหน้านะคะปันจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนนะอย่าลืมติดตามกันให้ได้นะคะในปันปัน Crazy Cafe ค่ะ